เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถตรวจค้นนะฮะหนังสติ๊กได้จำนวน 15 อัน หัวน็อต 50 ชิ้นนะฮะ ลูกแก้ว 300 ลูก หมวกระเบิดควัน 30 ลูก เสื้อเกราะ 10 ตัว ท่อเก็บแก๊สน้ำตา 1 อัน โล่ทำด้วยวัตถุของแข็งจำนวน 1 อัน ถุงน้ำปลาร้า 30 ถุง ค้อนเหล็ก 1 อัน แล้วก็ของกลางอื่นๆ อีกหลายรายการนะครับ
ครับผมพรุ่งนี้นะครับจะมีการพิจารณานะครับ ได้ข่าวมาจากท่านทนายนะครับ ว่าอัยการสั่งฟ้องในคดีของวันที่ 19-20 กันยายนนะครับ แล้วก็อาจจะมีการพิจารณาฝากขังพวกเรานะครับ หลาย ๆ คนไม้ไผ่ รุ้งแล้วก็อีกหลาย ๆ คนนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ
ม็อบของจริงกำลังจะมา ม็อบของจริงก็คือทัพหลวงทัพหลวงมาจากไหนเสื้อแดง นะครับเตรียมดูให้ดีฮะสุดท้ายเนี่ย ตัวละครตัวสุดท้ายออกมาแล้ว นะครับต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญสนับสนุนให้มีการรัฐธรรมนูญโน่นนี่นั่น มาพูดเรื่อง SME มาพูดเรื่องเศรษฐกิจพูดเรื่องไทยรักไทยพยายามจะลื้อฟื้นให้เด็กรุ่นใหม่เกิดความเข้าใจว่าทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ย นะฮะมันเป็นที่มาอย่างไรและพยายามเป็น leadership ให้เด็กนำเรื่องของตัวเองมาสอน นะครับที่กระทรวงศึกษาธิการเพื่อไม่ให้ลืมตัวเองสุดท้ายความจริงก็เริ่มปรากฏมาเรื่อยๆว่าใครเป็นผู้บงการและใครอยู่เบื้องหลังอย่างที่ผมเรียนไว้ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะหนีไม่พ้น โตโต้แกนนำโดนข้อหาหนัก ที่สำคัญก็คือว่านะฮะแกนนำตอนนี้กำลังเตรียมเดินสายเข้าคุกทุกคนรู้ตัวฮะ ว่าต้องเข้าคุกอย่างแน่นอนนะฮะเพราะกรรมมันเกิดจากการกระทำ
นะครับ ภาพรวมของเหตุการณ์ทั้งหมดมีเจ้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บ7รายนะครับขณะนี้นอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจทั้งหมด6รายนะครับ แล้วก็มีผู้ต้องหา ที่ถูกควบคุมตัวไปที่กองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค1ปทุมธานีเนี่ย18รายนะครับ 27 คนมามอบตัวนะครับ ขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐาน ซึ่งจะได้ทำการแจ้งข้อหาต่อไปนะครับ มีรถเจ้าที่ตำรวจเนี่ย ถูกทำลายนะครับ เป็นรถควบคุมผู้ต้องหา 3 คัน รถกระบะ 4 ประตู 1 คัน รถบรรทุก 6 ล้อ 2 คัน และก็รถบัสอีก 3 คันนะครับ การใช้ความรุนแรงเมื่อวานนี้สื่อมวลชนก็คงเห็นจากภาพที่ปรากฏ เห็นจากคลิปที่ปรากฏคงไม่ต้องอธิบายกันมากนะครับว่า อะไรเป็นเหตุของความรุนแรงเมื่อวานนี้นะครับ
กรณี คำถามนะฮะว่าทำไมมีความจำเป็นเนี่ยที่จะต้องจับกลุ่มเนี่ย นายจงเทพนะฮะหรือโตโต้พร้อมพวกนะฮะ สำหรับกรณีนี้เนื่องจากว่าจากการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะ ก็มีพยานหลักฐานยืนยันว่ากลุ่มของนายโตโต้เนี่ยพร้อมพวกเนี่ยนะฮะ มีการนัดหมายรวมตัวกันที่บริเวณอาคารจอดรถชั้น 5 นะฮะด้านหลังอาคารเมเจอร์รัชโยธิน โดยกลุ่มนี้มีวัตถุประสงค์นี่ฮะมีการก่อความวุ่นวายนะฮะ ในการชุมนุมนะฮะ หลังจากเจ้าที่ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานเนี่ยก็ไปพิสูจน์ทราบนะฮะ ก็พบนะฮะนายโตโต้กับพวกจริงทั้งที่นายโตโต้เองก็มีการโพสต์ในโซเชียลว่าจะไม่ร่วมชุมนุมนะฮะ เจ้าที่ตำรวจก็เข้าตรวจสอบนะฮะก็ มีการก็ต่อสู้ขัดขวางดังที่ปรากฏนะฮะเบื้องต้นเนี่ยเจ้าที่ตำรวจก็สามารถตรวจค้นนะฮะหนังสติ๊กได้จำนวน 15 อัน หัวน็อต 50 ชิ้นนะฮะ ลูกแก้ว 300 ลูก หมวกระเบิดควัน 30 ลูก เสื้อเกราะ 10 ตัว ท่อเก็บแก๊สน้ำตา 1 อัน โล่ทำด้วยวัตถุของแข็งจำนวน 1 อัน ถุงน้ำปลาร้า 30 ถุง ค้อนเหล็ก 1 อัน แล้วก็ของกลางอื่นๆอีกหลายรายการนะครับ ก็ พบว่ากลุ่มของนายโตโต้กับพวกเนี่ยก็เป็นการกระทำความผิดนะฮะตามพรบ โรคติดต่อนะฮะตามพรกนะฮะอั้งยี่ซ่องโจรนะฮะ เจ้าที่ตำรวจเนี่ยในระหว่างนั้นเนี่ยที่ระหว่างที่ดำเนินการเนี่ยก็ใกล้เวลาที่กลุ่มของรีเดมเนี่ย เคลื่อนขบวนเนี่ย จากบริเวณเนี่ยห้าแยกลาดพร้าวจะมาชุมนุมที่ศาลอาญาเจ้าที่ตำรวจก็มีความจำเป็นต้อง เข้าจับกลุ่มนะฮะเพราะเกรงว่ากลุ่มนี้ จะก่อเหตุรุนแรงหรือความวุ่นวายในที่ชุมนุมนะฮะ ก็จึงทำการจับกลุ่ม แล้วระหว่างที่ นำตัวผู้ต้องหาเนี่ยออกมาจากที่เกิดเหตุเพื่อจะนำออกไปศาลที่ควบคุมเนี่ยก็ปรากฏเหตุการณ์เนี่ยมีกลุ่มบุคคลนะฮะ ก็มาชิงตัวผู้ต้องหาเนี่ยดังจากการปฏิบัติครั้งนี้ก็อย่างที่ท่านรองโฆษกได้พูดนะฮะ ก็ปรากฏว่า มีเจ้าที่ตำรวจบาดเจ็บเนี่ยจำนวน7นายนะฮะทั้งเจ้าที่ตำรวจเนี่ยที่เข้าร่วมจับกุม นายโตโต้กับพวกและเจ้าที่ตำรวจที่ควบคุมตัวผู้ต้องหานะครับ สำหรับกรณีบุคคลเนี่ยที่ร่วมกัน ชิงตัวผู้ต้องหาเนี่ยก็คงจะมีความผิดเนี่ยในเรื่องต่อสู้ขัดขวางนะฮะ แล้วก็ ช่วยเหลือ นะฮะผู้ต้องหาพ้นจากการควบคุมนะฮะ แล้วก็ร่วมกันทำร้ายเจ้าที่ตำรวจนะฮะก็แล้วแต่กรณีไปแล้วก็ มีทรัพย์สินเนี่ยของทางราชการกับของผู้ต้องหาเนี่ย หลายรายการที่สูญหายไปนะฮะ
ครับผมพรุ่งนี้นะครับจะมีการพิจารณานะครับ ได้ข่าวมาจากท่านทนายนะครับ ว่าอัยการสั่งฟ้องในคดีของวันที่ 19-20 กันยายนนะครับ แล้วก็อาจจะมีการพิจารณาฝากขังพวกเรานะครับ หลาย ๆ คนไม้ไผ่รุ้งแล้วก็อีกหลาย ๆ คนนะครับที่ออกมาเคลื่อนไหวนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไง ไม่รู้การพิจารณาของศาลจะเป็นยังไงนะครับ แต่อยากให้รู้ไว้ว่าพวกเราทุกคนไม่ได้หยุดสู้นะครับ พวกเราทุกคนยังต้องสู้กับอะไรอีกหลาย ๆ อย่าง แล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ ถ้าพรุ่งนี้โดนฝากขังเนาะก็ขอให้ทุกคนร่วมต่อสู้กันนะครับ ไปต่อไปต่อให้ได้นะครับ ไม่ต้องหยุดรอใครทั้งนั้นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันที่เส้นชัยนะครับ รวมถึง มีพี่น้องของเราที่ถูกกักขังอยู่ณตอนนี้นะครับ ที่ช่วยไม้กับเพนกวินวันที่ออกจากเรือนจำแล้วโดนนอกเครื่องแบบนะครับ เข้าไปอุ้มในเรือนจำนะครับพี่น้องเหล่านี้ก็ น่าสงสารนะครับ กับความรู้สึกที่อยากจะช่วยในสิ่งที่เจ้าที่นอกเครื่องแบบทำไม่ถูกกฎหมายนะฮะก็ในเมื่อมันไม่ยุติธรรมเนี่ยนะครับ ทุกคนก็ต้องช่วยกันเพื่อที่จะให้ทุกอย่างมันยุติธรรมมากขึ้นครับผม
ขบวนทะลุฟ้านะคะ ถึงที่บริเวณ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ ตอนนี้นะคะมุ่งหน้าสู่ที่ กิโลเมตรที่ 247.5 นะคะ ที่เป็นจุดหมายของขบวนเดินทะลุฟ้านะคะ หลังจากที่เดินมาจากโคราชนะคะ ตอนนี้มีการ ตะโกนถึงข้อเรียกร้องต่างๆนะคะ ที่ พูดถึงทั้งให้ประยุทธ์ออกไปนะคะ รวมถึงยังมีการพูดถึงมินออนไลน์นะคะ ที่เป็น เผด็จการทหารของพม่านะคะ ให้ออกไปด้วยนะคะ ก็มีไผ่ดาวดินนะคะ ที่นำขบวนอยู่นะคะ
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็น ชัดเจนตั้งแต่ช่วงวันที่ผ่านมานะครับมีการปล้นรถตำรวจ นะครับมีการ ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนะครับฝ่าฝืนพรบควบคุมโรค แล้วก็โดนข้อกล่าวหาอั้งยี่ซ่องโจรโตโต้พร้อมกับพวกโดนทั้งหมด ในเชิงกลยุทธ์แล้วนะครับทนายความหลังจากเกิดเหตุนะฮะปล้นสะดมรถเจ้าที่เนี่ยก็พาผู้ต้องหาทั้งหมดนะที่ถูกจับกุมตัวเนี่ยเดินไปที่โรงพักเพื่อขอมอบตัว ตำรวจนะฮะก็ปรากฏว่ายังไม่แจ้งข้อกล่าวหาทันทีแต่ได้หลักฐานทั้งหมดบัตรประชาชนทั้งหมดทุกคนมาแล้ว นะครับแต่ยังไม่แจ้งข้อกล่าวหาทันทีการปล้นตัวคนร้าย นะครับเกิดขึ้นการเตรียมการก่อวินาศกรรมเกิดขึ้นนะครับตำรวจจึงจำเป็นจะต้องมีการจับกุมตัว นะครับสถานการณ์ตอนนี้ดูเหมือนจะหนักขึ้นเรื่อยๆอย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับอีกวันมาก็เดินไปที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไผ่ดาวดินโตโต้ก็เริ่มรู้ตัวฮะว่าตัวเองจะติดคุกแน่นอนกันแล้วรู้กันหมดแล้ว นะครับแน่นอนนั่นหมายความว่าตอนนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงหนักขึ้นแต่เกมมันจะมีการเบรกกันในช่วงระหว่างนี้ ในเชิงงานสังเคราะห์มีการทำโพลของซูเปอร์โพลนะฮะออกมาประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับม็อบสถานการณ์ตอนนี้ประชาชนไม่เอาด้วยละนะครับอยากเร่งให้มีการดำเนินการปราบปรามและทำการจับกุมให้มากขึ้น นะครับแกนนำม็อบอย่างรุ้งก็รู้ตัวว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะ ติดคุกสูงก็ไม่อยากจะก็เรียกว่ารู้ตัวดี จำเป็นต้องไป ต้องกรานเข้าไปเพราะอัยการจะส่งตัวกลัวจะถูกถอนประกันตัว นะครับตอนนี้ก็ลุ้นกันนะฮะว่าจะถูกถอนประกันตัวหรือไม่ นะครับก่อนหน้านี้นะพวกเขาชุดที่2ไม่ได้ถูกจำคุก นะครับไม่ถูกถอนการประกันตัว นะอัยการก็ส่งไปตามปกติ สิ่งที่ตามมาคือแกนนำเหล่านี้ยังคงออกมาปลุกระดมปลุกปั่นนะ และก็โดนข้อกล่าวหาซ้ำแล้วซ้ำเล่า รุ้งพาพวกไปบุกอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยหากรุงเทพมหานครยื่นหนังสือให้ นะครับให้ต้องจ่ายค่าเสียหายจำนวน 9.5 ล้านบาทฐานทำลาย ทรัพย์สินของทางราชการ แล้วก็เรียกร้องให้มีการจ่ายค่าเสียหายมา รุ้งโดนอีกดอกหนึ่ง นะครับส่วนไม้ นะฮะระยองเนี่ยก็ปรากฏว่าโดนด่าเละเลย นะครับไปอ้างว่าเป็นไม้ระยองทำให้คนระยองเกิดความเสียหายคนระยองก็ไม่พอใจ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วสถานการณ์จะเป็นยังไง ผมอธิบายหุ้นส่วนในคลิปที่แล้วนะฮะเรื่องของดาวกระจาย หลักคิดดาวกระจาย เป็นเพียงการวางกลยุทธ์ทางการเมืองเพื่อต้องการที่จะสร้างกระแสเท่านั้น เพื่อให้สื่อให้ความสนใจ เป็นหลักคิดการเดินทัพแบบการปลุกหลักคิดของอุดมการณ์ นะครับเพื่อเข้าสู่การกระบวนการขับไล่ นะครับการลุกคือขึ้นมาของกลุ่มม็อบครั้งนี้นะครับเป็นม็อบอุดมการณ์แต่หุ้นส่วนจำคำไว้ดีฮะ ม็อบของจริงกำลังจะมา ม็อบของจริงก็คือทัพหลวงทัพหลวงมาจากไหนเสื้อแดง นะครับเตรียมดูให้ดีฮะสุดท้ายเนี่ย ตัวละครตัวสุดท้ายออกมาแล้ว นะครับต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญสนับสนุนให้มีการรัฐธรรมนูญโน่นนี่นั่น มาพูดเรื่อง SME มาพูดเรื่องเศรษฐกิจพูดเรื่องไทยรักไทยพยายามจะลื้อฟื้นให้เด็กรุ่นใหม่เกิดความเข้าใจว่าทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ย นะฮะมันเป็นที่มาอย่างไรและพยายามเป็น leadership ให้เด็กนำเรื่องของตัวเองมาสอน นะครับที่กระทรวงศึกษาธิการเพื่อไม่ให้ลืมตัวเองสุดท้ายความจริงก็เริ่มปรากฏมาเรื่อยๆว่าใครเป็นผู้บงการและใครอยู่เบื้องหลังอย่างที่ผมเรียนไว้ ตอนนี้ ตัวละครตัวสุดท้ายโผล่มาแล้ว นะครับหรืออะไรดูกลยุทธ์ที่เขาเดินฮะหลักที่เขาเดินคือกลยุทธ์ดาวกระจาย จากดาวกระจายเขาจะจัดการชุมนุมใหญ่ นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับผมเคยเรียนว่าเขาจะทำการก่อวินาศกรรมจากการจลาจลตอนนี้ก็เริ่มเห็นนะว่ามีการเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือจะทำการก่อ เขาเรียกว่าก่อวินาศกรรมแต่ปรากฏว่าเจ้าที่ตำรวจเนี่ยทำการจับกุมผู้ต้องหาได้เสียก่อน ก่อนเกิดเหตุ1วันก็มีการจับไปบอมได้ทั้งหมด18ลูก นะครับและเริ่มมีกระปล่อยข่าวกระแสข่าวลือต่างๆว่าเกิดเหตุวินาศกรรมตามจุดนั้นจุดนี้ นะครับทำไมมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับก็อธิบายย้ำอีกครั้งนะฮะ การเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยไม่ต้องเริ่มต้นจากการปลูกฝังทางความคิดการครอบงำทางความคิดจนกลายเป็นอุดมการณ์ <coughs> นะครับเข้าสู่การ ชุมนุมโดยสงบจากนั้นก่อการจลาจลก่อการร้ายและสงครามกลางเมือง ทั้งหมดในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วมีเป้าหมายเพื่อให้เกิดการเจรจาเกิดการเจรจาอะไรเจรจาแก้กฎหมายกฎหมายอะไรนะฮะทำไมต้องแก้รัฐธรรมนูญนะครับเพื่อเรียกร้องให้มีการแก้รัฐธรรมนูญทำไมต้องมีการแก้รัฐธรรมนูญเพราะแก้รัฐธรรมนูญแล้วท้ายรัฐธรรมนูญจะเขียนขมวดเรื่องของการนิรโทษกรรม ซึ่งเรื่องของการนิรโทษกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเคยเกิดมาขึ้นมาก่อนในสมัยยิ่งลักษณ์ชินวัตรจนเป็นที่มาของวาทกรรมที่ชื่อว่านิรโทษกรรมสุดซอยนะครับคราวนี้กลยุทธ์ทางการเมืองก็ใช้หลักการเดียวกันใช้วิธีเดียวกันแต่ นะฮะทิศทางของเขากำลังแย่ลงแย่ลงแย่ลงแต่ก็ตาม ฟันธงก็เลยเดี๋ยวเขาขนม็อบใหญ่มา ทัพหลวงเขามาทัพหลวงที่ว่าก็คือทัพหลวงที่มาจากเสื้อแดงมาจากไหนฐานขององค์การบริหารส่วนจังหวัด10จังหวัดและสสของเขาที่มีอยู่นะครับก็จะมีการขนคนประชุมที่เดิม สถานที่เดิมจ่ายเงินแบบเดิม และก็สุดท้ายก็จะมีการเคลื่อนไหวเข้าสู่กรุงเทพมหานครแตกหักซึ่งแน่นอนธงที่เขาวางไว้จะวางวันที่6เมษายนเพื่อเป็น symbolic ในการต่อรองกับสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อเร่งให้มีการนิรโทษกรรมกับพวกเขานั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ในรอบปีพุทธศักราช 2563 นี้ มีเรื่องราวมากมายที่ทำให้ความรู้สึกคนไทยอับเฉา เหนื่อยล้า เริ่มต้นของปีมาก็เจอพิษโรคระบาดโควิด -19 ตามด้วยปัญหาเศรษฐกิจโลกหยุดชะงัก และถูกซ้ำเติมด้วยการประท้วง ที่มุ่งเป้าหมายมายังสถาบันพระมหากษัตริย์ซ้ำเติมอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ ต้องขอขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่หยาบคายด่าทอ ทำให้รู้ว่าความเมตตาความอดกลั้นนั้นมีค่า ขอบคุณการชูนิ้วการขับไล่ ทำให้การไหว้และการกราบมีเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมา ขอบคุณการบิดเบือนประวัติศาสตร์ การใส่ร้ายกษัตริย์ทุกรัชกาล ทำให้มีคนมากมายค้นหาความจริงมาเปิดเผยชี้แจงกันตลอดเวลา ขอบคุณสื่อมวลชนที่มุ่งขายข่าวปลุกปั่น ทำให้สื่อดีๆมีความหมายในทันที ขอบคุณกลุ่มอวตารที่ไปด่าในเพจของคนอื่นๆ ที่เห็นต่างให้เกิดความกลัว ทำให้มีคนกล้าเริ่มปรากฏตัวช่วยกัน ขอบคุณกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าอนาคต ซึ่งคิดโค่นฟ้าพลิกดิน ทำให้กลุ่มไดโนเสาร์รวมใจเป็นหนึ่ง ขอบคุณกลุ่มประท้วงที่ไม่เคยถือธงไทย ทำให้หัวใจคนไทยต้องมัดใจรวมกัน ขอบคุณสิ่งต่างๆที่ทำให้คนไทยกลัว จนต้องกล้าที่ออกมาเผชิญหน้า ทะเลที่เงียบสงบจะไม่พบนักเดินเรือที่กล้าหาญ ขอบคุณคำจาบจ้วงทำให้เกิดความจงรักหนักแน่นขึ้น ขอบคุณเสียงทรงพระเจริญทุกๆเสียง
ยเลือดของบรรพชน หลั่งล้นลดแผ่นดินไทย จึงควรระลึก สำนึกไว้ในหัวใจ บุญคุณแผ่นดินยิ่งใหญ่ต้องกตัญญูกตเวที จะชนชั้นไหนก็ไม่สำคัญ คุณค่าของคนเท่ากัน หากเรานั้นเป็นคนดี เกิดบนกองทองหรือเกิดบนกองธุลี ขอให้ทำความดีเป็นคนดีเพื่อแผ่นดินไทย เสียสละ ซื่อสัตย์และสุจริต สิ่งใดที่เป็นสิ่งผิด แม้เพียงนิดไม่คิดไกลไกล บ้านเมืองศักดิ์สิทธิ์ อย่าได้คิดบ่อนทำลายไม่หวั่นอิทธิพลใดๆชาติไทยเราต้องแหนหวง เหนื่อยยากแค่ไหนก็อย่าหน่ายหนี จงยึดถือความดีเหมือนมณี ประดับสวง พื้นแผ่นดินไทย บุญคุณมากมายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน มายใหญ่หลวง ขอให้คนไทยทั้งปวง ทำดีตอบแทนแผ่นดิน